สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามบ่ายๆพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ กับสองน้องมินี่ คือเก่าคือเดิมพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิมาอัปเดต สร้างเพิ่น เทคานเฮือนเนาะ เพิ่นกำลังผสมปูนตอนนี้ก็ได้ เด้พี่น้อง ลมก็อ่อนแต่เนาะ
คนเอาตัวนี้ตักออก ดินอยู่ตรงนี้
เต็มอ่างเลย เด้ เพิ่นเทคาน พี่น้องก็สิว่าเออคือคานใหญ่แท้เพิ่นสิว่า คานตัวนี้มันสิเป็นคานคู่เด้พี่น้อง เพราะว่าบ่แล้วเฮาเฮาสิติด ติดดินบล็อกขึ้นพี่ได้เนี่ยบนนอกพี่ได้ ขึ้นไปใส่พี่เฮาบ่ได้ติดบนเหลี่ยมเสาเด้ เฮาสิเฮ็ดให้มันสิเยินๆออกมาจักหน่อยเด้แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เว้าบ่ เว้าบ่เป็นว่าจักเฮ็ดทรงแนวใด เด้เพิ่นเทคานคู่ แต่ว่าปกตินั่น เด้เนี่ยสิติดไปแนวนี้พี่น้องเนี่ย ติดลิหิมเสาเลย อันนี้สิต่อออกมาทางหน่อยนึงเนาะแล้วก็จะจะก่อขึ้นไปเทิง มันห่างแห้งบ่ ไปวัด
อืม มีกองไง
โอ้ยเบิดหลายลูกเติบได้นี่เนาะ
จิกเนาะ มีกอง
สี่สิบเซนนะเฮาเฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดออกมาจากเสาออกมานะบล็อกก้อนหนึ่ง ประมาณสี่สิบเซน เบิ่ง เฮาสิยับออกให้ ผสมจากลูกไฟร้อยเนี่ย ลูกหนึงบ่ ก็ใส่หินเนาะมันก็หลายคือว่าแหละ เทคานกันสุด อันนี้เพิ่นเทแล้วแหละเมื่อวานเนี่ย ให้ก็แล้วสองห้องนะ หนึ่งห้องตัวนี้ สองตัวนี้ เพิ่นเฮาก็แก้เสาเนี่ย มื้อนี้แหละเพิ่นมาเททางนี้ต่ออีก บ่แม่นของง่ายเนาะเพื่อเพื่อสิ แล้วไปเทื่อละขั้นตอน อืม อืมมีกระบะก็สำบายเนาะ ตักใส่ตักใส่โลด อืม
ตักไปกระทะใหญ่
<laughs>
เอาทำห้องขึ้นกันเด้อ
พระใหญ่ขึ้น
ทำห้องดังๆขึ้นก่อน
ห้องไปเรื่อยๆบ่หรือแนวใดวะ
เออห้องไปเรื่อยๆ
อืม สามกระบะสิเต็มบ่บุข้อยว่า
เอง
ข้อยร้อย <laughs> สามกระบะสิเต็มบ่บุ <laughs> มันสูงจักเส้นอย่าว่าซาวเส้นผมจัก
ขึ้นมา
แม่นบ่มอน
เจ้า
หึซาว
หัวศอกชาวเชียน
อ่าบอกซาวเส้นได้มอน
พรนะ
บอกซาวเส้น แล้วว่าประตูนเกี่ยวข้าวหมานอยู่บ่ปีนี้
เล็กหน่อย
หึหมานอยู่ติ
สิบเซนพอดีเนาะสิบห้า
อืมสเทคาน
น้อยกูบะเทเหรอ
โอ้บ่ได้ดอก
ไปสู่
<laughs> เขาบ่สี่คน
ไปชมตัวนั้นเลยบ่
อันนั้นก็บ่ตุน
บัดเทเทชมตัวนั้นเลย
เออเทถมตัวนั้นเลยได้อฮะ
คือฝ่ายเนาะ
อืม
มันเป็นบ่เทก็ดีแล้วล่ะ
อืมทำบ่เทก็ดีหยังวะ
รถปูนหลายดอกเลยนะฮะ
สองสอบสามสอบผมจะ
เริ่มจะแข็งไว้แล้ว ตามสุดเด้ บ่ได้เอาดินเขาก่อนเนาะ
หึ
คือจะค้นดินเลยเด้อ
อืมไอ้คนดินเขาบ่ง่ายเด้เนี่ย เลิกเติบ
มันเลิกนะ
อืม
ด้านกลางนี่บ่ได้เฮ็ดบ่
ใช่แล้วคานกลางอีกอืม ไปเฮ็ดคานกลางอีกแล้วมื้อนี้ ถ้าเพิ่นเทตรงนี้แล้ว
แล้วเนาะ กินง่าย เทนี่จ้า
เกี่ยวลงมันก่อนเลย
ปัดทุกเทตัวนี้หาคำแล้วก็สิเต็มเนาะเอาโบกมา
ชามกระบะเขายังวะ
ป๊าดโต
เพื่อสิเต็มเนี่ย
ก็บล็อกและขังไว้ นักปูนจ้องมันบ่พอแห้ง
ประมาณสามบะกะพุ่นแหล้วเพื่อสิเต็ม
แดดขนาดเนาะ
แดดบ่ตูนเอ้ย หมูน้อยหลายบ่ปีนี้
อือฮึ
เต็มเบิดสี่คอกบ่
เออเออสามสี่
อืม
ไม่ยากเลย
โลเท่าไหร่แล้วบ่ตูนหมูใหญ่
เจ็ดสิบกว่าบาท
เจ็ดสิบปลายบ่
ตัวนี้เทแต่บ้าน
อืมประเทศ วานนี้
อืม
อืม
ต้นเขียวมันน่าแห้ง
แม่นแหละ
นั่นแห้ง
เออ
ปูนแดงมันห้อยแข็งปึ๊ก
นี่นะบ้านเจ้าบ้านก็หน้าบ้าน
<laughs>
มันพอเดินเนาะ
อาจว่าอาจจะจู้ทางเลยดิ
เออคุณรู้แล้ว
<laughs>
ก็ไอ้นะไปตั้งกับเขาเงินเลย
อ๋อโมเดิร์นกันเลย
ก็บอกว่าเท่พอเดินนะ พอได้ นั่งเย็นเนาะ ตัวนี้มันห้องนอนเนาะ
เทบางๆเลยแถวแขน นี่ นี่พัน เอาไอ้มาใส่ตำคอกมัน เอามาจับนะ
ต้องสร้างแล้วฝีมือ สร้างฝีมือดีได้
อืมเชื่อฝีมือช่างยังวะ
เชื่อเลย
เจ้าเพิ่นไปเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวข้าวว่าหั่นก็ไปไปซอยเพิ่นมื้อนึงเฮาก็ได้
เออ
อยากให้เพิ่นแล้วไว เพิ่นแล้วเพิ่นมาเฮ็ดให้วะ คักได้เธอเฮ็ดน่ะ
อืม
เชื่อฝีมือช่าง เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดละเอียด ช่างผู้นี้นะ
ละเอียด
พิถีพิถันว่าซั่นซะ อืมใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้ ยังได้สมอีกเด้อหั้นเนาะ
อ่า
ยังค้านตัวน่ะ
สอบที่ช่องเลยได้เนี่ย
นี่ได อ่า
ยังบ่ได้ติด
สามขอยังวะ สามบ่เหลือบ่อย่าสองสองครึ่งลองเบิ่ง เพื่อใส่ตัวนี้น่าสิเต็มตัวนี้
ตัวนั้นน่ะบ่เครื่องบ่บ่พอเครื่องดอก
หน่อยหนึ่งเนาะ
อ๋อนี่ที่มันขึ้นสิซ้ำจะจะข้ามผ่านที่เขานี่
แม่นแหละ ซ้ำสี่ค้านพุ่นเด้อเนี่ย ชวนใช่แล้วบ่ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุคนสุหมองสุบอล อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี